สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรานะครับจะมาชมเรื่องราวดีๆ ที่เราอะครับได้หาห้วงเวลาที่ดีๆสำหรับคุณในแต่ละวันแต่ละวัน หนึ่งในช่วงนี้ครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรายการที่เราเริ่มทำขึ้นมาใหม่ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ทุกท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาส ในการที่ต้องรู้ล่วงหน้าว่า วันนี้เราใส่เสื้อผ้าสีอะไรดี ใช้กระเป๋าสีอะไรดี หรือเสริมเติมแต่งจุดไหนดีในดวงชะตา เพื่อรับสิ่งดีๆ และเราก็มารับชมรับฟังกันครับ วันแรกเริ่มต้นที่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ความเป็นมงคลของคุณ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้ด้วยลูกเต๋าพยากรณ์นี้ครับ มารับชมรับฟังกันครับ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิต ด้วยนะโมพุทธายะ นามะพัทธะ จัพพกัสสะ นชาริติด้วยเถิดนะเจ้าคะ สาธุ พุทธังจงเปิดเถิด ธัมมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดความเป็นสิริมงคล ให้แก่ทุกท่าน ทุกวันเทิน สาธุ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์กันครับ ว่าลูกเต๋าพยากรณ์จะบอกเรื่องราวอะไรคุณเนี่ยบ้าง ข้อแรก พฤหัส ให้สวมเสื้อผ้าสีส้ม หรือสีโอรส หรือสีอิฐ หรือสีไม้ นี่คือสีมงคลสำหรับคุณ ณ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง กระเป๋าต่างๆ ถ้าเกิดคุณมีครับ ให้ติดกระเป๋า ให้ถือกระเป๋าด้วยสีส้ม สีรส สีอิฐ สีไม้ เพื่อเป็นแรงดึงดูดให้เงินทองหลั่งไหลมา และที่สำคัญให้รู้เลยว่า เลขห้านะครับ คือ ถ้าเกิดเราอะครับ อยากได้ความเป็นมงคลพิเศษขึ้น พึงบ่ายหน้า หันหน้าไปทางทิศตะวันตกดีหนึ่ง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นิ้วมงคลคือนิ้วก้อยข้างขวา ถ้าเกิดเราอยากเสริม อยากเติม อยากแต่ง ให้เราหาพลอยสีแดง หรือหินสีแดง หรือแหวนเพชร มาสวมใส่ ราคาไม่สำคัญหรอกครับ สำคัญที่สีหรืออัญมณี เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่า โอ้โห คนนี้นะ เด่นเป็นประกายสาดส่องมาหาตัวเราครับ เหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงลงมา เพราะอะไร เพราะพระอาทิตย์ส่องแสงมาหาดวงชะตาเรา เราจะได้เจอจรัสกว่าคนอื่นเขา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดเราสวมแหวนไข่มุกหรือสีเหลือง จะทำให้คน โอ้โห รักใคร่เอ็นดูเราดังลูก ลูกเอ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวพ่อให้มรดก ลูกเอ้ยเดี๋ยวพ่อให้นู่นแม่ให้นี่ เรียกว่าเป็นที่ชื่นชมยินดี และสุดท้าย ถ้าเกิดเรานะครับ อยากให้เทวดาอุดหนุนจุนเจือ นั่งสมาธิก็แล้ว สวดมนต์ก็แล้ว ใส่แหวนสีทองดีสุด เพราะพระเกศจะหนุนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ คุณจะได้รับอะไรต่างๆที่แบบชุ่มชื่นหัวใจตลอดเวลา มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดูครับว่าลูกเต๋าพยากรณ์จะชี้ทางอะไรได้บ้าง ได้ใบโพเช่นเคยครับ ลูกเต๋าพยากรณ์ เลขห้ากับใบโพเสมือนหนึ่งเป็นน้ำเดียวกัน แต่สำทับลงไปว่าตอนนี้ครับ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หนุนนำให้เกิดจิตตานุภาพพรานุภาพ ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ขาดเสียไม่ได้เลย หลังจากที่คุณสามารถหากระเป๋าสีน้ำตาลสีไม้สีอิฐมาสวมใส่แล้ว ให้รู้เลยว่าตอนนี้นะครับ ผู้ที่จะนำพาความสำเร็จให้คุณ หนึ่ง คือผู้หลักผู้ใหญ่ มองหาซิโอ้ยผู้ใหญ่ท่านนี้ ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็อุปถัมภ์ค้ำชูเรา หมั่นไปหาท่าน หมั่นไปพูด หมั่นไปคุยในวันที่ สิบสี่ คุณอาจจะได้อะไรที่คุณรอคอยมานานก็ได้ สอง ไหว้ ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จ ไหว้พระพรหม หรือผู้ทรงศีล หรือครูบาอาจารย์ หรือเกจิอาจารย์ที่คุณเคารพรัก สิ่งต่างๆที่ผมกล่าวมา จะหนุนนำดวงชะตาคุณให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่าลืมนะครับ ใช้กระเป๋าสีน้ำตาลแล้ว อย่าลืมจุดธูป สิบเก้า ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันตก วิงวอนอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณจะประสบพบเจอสิ่งล้ำค่าโดยที่คุณคาดไม่ถึง มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ได้เลขหกแปลว่าโอ้โห คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดถึงความรักความสุขทุกคน เทิดทูนคุณ ให้ใช้กระเป๋าสีฟ้าหรือสีรุ้ง หรือกระเป๋าที่มีแบบโอ้ดอกไม้หลากสีหรือมีไข่มุกเยอะแยะมากมาย มีหินเยอะแยะมากมาย สอง ถ้าเกิดใส่เสื้อ ใส่เสื้อสีฟ้า หรือสีแบบ ฟ้านวลๆ หรือแบบโอ้ยหลากสีสวยๆนะ เหมือนผู้หญิงบางคนนะครับ ใส่ชุด ราตรีแล้วมีดอกมงดอกไม้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเกิดโอ้อาจารย์ผมไม่มีเลยทำยังไง นิ้วชี้ <laughs> นิ้วหัวมือข้างซ้าย ทดสอบทดสอบดูครับ คือดาวพระศุกร์ ให้คุณอยากทำอะไรอยากเปิดกิจการเยอะ อยากจะไปหยิบยืมเงินคนอื่น อยากให้คนอื่นช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองเรื่องความรักอะไรต่างๆ ให้หาอัญมณีที่เป็นสีแดง มีน้องบางคนนะครับ แค่ลองใช้เชือกอะครับ ผูกดูได้เงินมาแล้วนะครับ คุณก็ต้องลองดูสักตั้งหนึ่ง และถ้าเกิดคุณอยากจะ พูดในที่สาธารณชนหรืออยู่ที่ทำงาน และไอ้คน หลั่งไหลเข้ามาเชิดชูคุณพูดอะไรก็มีคนเชื่อคนฟัง นับหน้าถือตาคุณในเรื่องของคำพูดในเรื่องของความสวยความหล่อ ลองหาหยกสวยๆหรือหาเพชรนิลจินดาที่เป็นสีเขียวมาสวมใส่ จะทำให้คุณ เด่น ดังจากคำพูดของคุณจากความสวยความหล่อของคุณ สุดท้ายถ้าเกิดคุณหาพลอยสีชมพู หรือหินสีชมพูมาสวมใส่ จะทำให้คุณหากินง่าย หากินคล่องทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง คนหลงรักคุณด้วยเสน่ห์ของคุณ ลองหาดูนะ มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ได้เลขศูนย์แปลว่าคุณสามารถหาเงิน หรือเงินที่จะเข้ามาหาคุณน่ะได้เงินจากเงินปันผลได้เงินจาก การที่แบบ ของเก่าของเก็บเอาของเก่าของเก็บไปขายหรือได้เงินมาจากมรดกตกทอดหรือได้อะไรโอ้ของล้ำค่าหามานานแล้วของชิ้นเนี้ยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่เจอหรือไปค้นไปนู่นไปนี่มีเงินมีทองแต่เป็นเงินเก่าเงินเก็บเงินปันผลถ้าเกิดคุณอยากจะได้จุดจุดนี้แบบโอ้โห มารอมานานแล้ว ให้รู้เลยว่ากระเป๋าที่คุณควรใช้ควรจะเป็นกระเป๋าที่เกี่ยวกับสีดำ หรือเป็นหนังทรงหนังสัตว์หรือแบบกระเป๋าที่เก็บมานานแล้วหรือคนออกมาใช้เกิดมรรคเกิดผลแน่นอน ส่วนทิศอันเป็นมงคล คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่วนถ้าเกิดว่าโอ้อาจารย์ผมจะขายที่แปลงนี้ได้ไหมเพราะมันจะดูเลขศูนย์มันแปลว่าเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เสริมดวงด้วยวิธีไหนดีอาจารย์ ดีที่สุดนิ้วก้อยข้างซ้ายคือนิ้วแห่งการโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธลองให้หาอัญมณี สีไพลินก็ได้ สีน้ำเงินเข้มก็ได้หรือแหวนนาคพิงโกโรสโกมาสวมใส่ดูสำทับโดยการจุดธูปบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ที่เป็นมงคลของคุณที่สุดก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณหรือปู่ย่าตายายของคุณที่ล่วงลับไปนานแล้ว ถ้าเกิดใครโอ้อาจารย์ปู่ย่าตายายผมหนูยังมีชีวิตอยู่เลย บอก ศาลตายายก็ได้ครับนั่นแหละเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอนแต่อย่าลืมจุดธูปถวายข้าวบ้างนะ มาดูกันต่อครับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ได้เลขห้าเช่นเคยโอ้โหวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยสงสัยทุกท่านนะครับ จะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวพฤหัสเลขห้าแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าปัญญาแปลว่าความคิดแปลว่าสติปัญญาแปลว่า เขาเรียกว่าสิ่งที่แบบขาดไม่ได้บนโลกใบนี้คือดาวพฤหัส โลกใบนี้ คือดาวพฤหัสเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า พฤหัสแปลว่าคน พฤหัสแปลว่าหัวใจ พฤหัสแปลว่าดวงจิต พฤหัสแปลว่าพระพรหม ดังนั้น ผู้ที่เกิดวันพฤหัสได้ดาวพฤหัสได้เลขห้าสำทับลงมาอีก ทำอะไรก็ตามนะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแน่นอน สมมุติ คุณมีกระเป๋าสักหนึ่งอย่าง ที่ไม่ใช่สีส้มสีรถสีสีไม้ คุณลองหาอัญมณีก็ได้ บางคนเขาไม่มีกระเป๋าเยอะแยะมากมายนี่ครับ หาอัญมณี หรือว่าไม้อะครับ เขียนชื่อบนไม้ สมมุติว่าไม้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไม้ของผมเนี่ย ไม้ครู ผมก็จะเขียนชื่อผม ลงไป แล้วผมก็จะเอาไว้ติดตัวเสมอ นั่นแสดงว่า ในตำแหน่งการเงินของคุณ ถ้าเกิดคุณไม่มีกระเป๋า คุณสามารถหาไม้เล็กๆนะครับ ไปแขวนบนกระเป๋าก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเอาไปติดตัวก็ได้ หรือใช้รูปประคำก็ได้ครับ เนี่ยครับ รูปประคำแบบนี้ครับ แต่ห้ามแขวน ห้ามใส่แบบนี้นะ ไม่ได้ อย่าใส่แบบนี้ ถือ เพราะอะไร ไม่มีกระเป๋าเหมือนคนอื่น ก็ถือแบบนี้ครับ ถือรูปประคำแล้วก็นับไป โอ้ย ขอให้พระพรหม ขอให้ครูบาอาจารย์ส่งเงินทองมาให้ลูกบ้างเด้อ เนี่ยครับ นึกถึงสิ่งดีๆ ผมเชื่อว่าหนึ่งดวงจิต หนึ่งดวงใจของคุณที่คุณศรัทธา ส่งถึงคุณแน่นอน ขาดเสียไม่ได้เลย จุดธูปสิบเก้าดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกสำทับดวงดาวลงไปครับ เกิดมรรคเกิดผลเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอน มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันที่สิบสี่วันแห่งความรักนะ แต่เราพูดแต่เรื่องดีๆกันเท่านั้นแหละ ได้เลขหนึ่ง ใช้กระเป๋าสีแดง ใส่เสื้อสีแดงๆ เพราะว่าเป็นวันแห่งความรักเนาะ อะไรจะได้โอ้ยเปล่งประกาย เหมือนเหมือนเดิมครับ เหมือนสปอตไลท์ส่งหาคุณน่ะ สำทับลงไปอีก มีกระเป๋าแดงแล้ว ใส่เสื้อสีแดงแล้ว สวมแหวนที่หัวมือข้างซ้าย นิ้วหัวมือข้างซ้ายคือนิ้วของพระอาทิตย์เลขหนึ่ง ถ้าเกิดเราอยากเสริมอยากเติมอยากแต่งเขาครับ เด่นสง่ามีราศี หนึ่ง ใส่แหวนไม้หรือสีไม้ ผู้ใหญ่จะได้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู จะได้ส่งเสริมคุณให้มีหน้าที่การงานโดดเด่นกว่าคนอื่นเขา ถ้าเกิดคุณใส่ พลอยสีเหลืองหรือแหวนไข่มุก จะทำให้คุณมีคุณอุปถัมภ์ค้ำชู ทวีค่าทวีคูณแต่ อารมณ์ร้อน แต่เน้นคู่อุปถัมภ์แต่ถ้าเกิดแบบโอ้อาจารย์ขอความรักความสุขบ้างได้ไหม วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันดีนะ ให้หาพลอยสีฟ้ามาสวมใส่เกิดมัดเกิดผลเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอน ลองหาสวมใส่ดูนะ เลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่อยากจะสวมแหวนที่แบบ ดีขึ้นไม่ดีขึ้น เช่นสีเหลืองหรือแหวนไข่มุก แล้วก็ใช้ไอ้ที่เป็นมงคลที่สุดก็พอ อย่าลืมนะ สำคัญมากๆ และเกิดทิศอันเป็นมงคลของ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ คือทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ ที่เขาเรียกว่าทิศอีสาน ทิศอีสาน บ่ายหน้าไประลึกถึงสิ่งดี เกิดจิตตานุภาพแน่นอน มาดูกันครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันที่ สิบสี่ นี้ ลูกเต๋าพยากรณ์บอกเรื่องราวอะไรดีๆกับคุณบ้าง ได้เลขหนึ่งเช่นเคยครับ บอกไปหมดแล้ว โหยมือข้างขวากับกระเป๋าสีแดง แต่ถ้าเกิดว่าโอ้อาจารย์ ไม่อยากใส่แหวนทำไงดี ใส่แว่นตา สีอะไรดีดีสุด หนึ่ง สีฟ้า ใส่แล้วมีเสน่ห์ ใส่แล้วแบบ คนรักแบบอยากได้อะไรได้ แต่ถ้าเกิดอยากใส่แล้วมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ใส่สีน้ำตาล แต่ถ้าเกิดใส่แล้วอยากไปสมัครงานได้ อยากเคลียร์งานอยู่ที่ทำงานแล้วโอ้โห คนนั้นก็รักคนนี้ก็เอ็นดู คนนั้นก็ช่วยเหลือโดดเด่นเรื่องการงานมากกว่าอื่นเขา ใส่สีม่วง และขาดไม่ได้เลย เมื่อเรารู้ว่าเราทอยได้เลขหนึ่ง คือพระอาทิตย์ หมั่นไหว้ พระอินทร์ พญานาค เทพนาคา ท่านท้าวสักกะสะ หรืออรุณอมรินทร์ จุดธูปหกดอก เกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอน คิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งดีก็มาถึงตัวเรา วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ก็มาชี้ช่องชี้ทาง โอกาสดีๆ จะมาถึงคุณก่อน แต่ก่อนที่จะมาถึงเรื่องราวนั้นๆนะครับ เราอะ ต้องรู้จักการประยุกต์ใช้ ต้องรู้จักการหาสิ่งดีให้ตัวเอง หมั่นมองโอกาส อย่ารอโอกาส บางสิ่งบางอย่างต้องรอ แต่บางครั้ง ชั่วข้ามคืนอาจจะเป็นโอกาสดีๆสำหรับเราก็ได้ วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่ง ในวันนี้ สวัสดีครับ